สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงพี่โอไม่ค่อยจะอยากเรียกว่ารีวิวเท่าไหร่ละอยากจะเรียกว่าไปดูหนังมามีประสบการณ์ดีๆ ก็อยากจะเอามาคุยเล่าสู่กันฟัง อยากจะบอกอยากจะเล่าเลยว่าพี่โอชอบเรื่องนี้มาก ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษว่า Bones and All ซึ่งภาษาไทยก็ตั้งชื่อทับศัพท์ไปเลยว่า Bones and All หมายความว่า bone นี่ก็กระดูกใช่ไหมกระดูกแล้วก็ทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมด ถ้าเราเห็นในตัวอย่างแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีผู้หญิงคนนี้เขากินเพื่อนของเขา ตอนแรกๆเขาก็ดมกลิ่น หอม หอมเหลือเกิน หอมชื่นใจ แล้วพอเพื่อนเอานิ้วยื่นมาให้ดูจะให้ดูสีที่ทาเล็บนะ ก็ มันก็กัดกล้วม หูเห็นตัวอย่างแล้วตอนแรกเราก็นึกว่าเป็นหนังโรแมนติกวัยรุ่นนึกว่าเป็นหนังเลสเบี้ยนด้วยซ้ำคือผู้หญิงดูดกัน แต่ปรากฏว่ามันกลายเป็นหนังสยองขวัญ สยองขวัญไม่สยองขวัญธรรมดา มันเป็นสยองขวัญแบบ โรแมนติกด้วยนะครับ ก็คือเรื่องนี้ไม่ได้กล่าวถึงผู้หญิงสองคนนั้น อันนั้นเขาเพื่อนกันเป็นอาหารเป็นคนหนึ่งเป็นคนกินอีกคนหนึ่งเป็นอาหาร แต่ความโรแมนติกนี้ก็คือเทเลอร์ รัสเซลกับทิโมธีชาลาเม่นี่แหละสองคนนี้แสดงด้วยกันได้อย่างที่ดึงดูดใจพี่โอไปหมดจนแทบจะลืมความเป็นมนุษย์กินคน แล้วพี่โอก็เห็นด้วยว่า มันเป็นสิ่งที่จำเป็นกับชีวิตสองคนนี้ ซึ่ง กรณีนี้มันก็เหมือนกับหลายๆมันทำให้เรามีความเชื่อตามนั้นว่าถ้าเราเป็นคนแบบนี้เราก็ต้องอยู่อย่างนี้ หลบๆซ่อนๆแบบนี้ ต้องพยายามปกปิดไม่ให้ใครรู้เหมือนกับ ว่าจะว่าไปก็เหมือนกับคนกลุ่มน้อยสมัยก่อนที่สังคมไม่ยอมรับอย่างเช่นบรรดาแม่มดพ่อมดนะครับที่ พอใครรู้ก็จะมีการล่าแม่มดจับเผาอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นใครก็ตามที่มีความแตกต่างจากสังคมเนี่ยสังคมที่เหลือก็จะมีความกลัวยิ่งถ้าคนที่แตกต่างเป็นคนที่อาจจะมีความสามารถพิเศษที่จะทำลายล้างอะไรอะไรได้ หรือว่าทำให้เกิดปฏิกิริยาที่ร้ายแรงใดๆได้ก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเหาะเหินเดินอากาศมีความสามารถมีวิชามีตัวเบามี ใครก็แล้วแต่ที่แตกต่างแล้วทำให้เกิดความหวาดกลัวในสังคม คนนี้แหละก็จะตกเป็นเหยื่อครับในกรณีนี้มนุษย์กินคนตกเป็นเหยื่อของมนุษย์ธรรมดามนุษย์ไม่ใช่มนุษย์กินคนด้วยกันเพราะว่าในหนังเขาบอกแล้วว่าคือมนุษย์กินคนไม่ใช่ว่าจะแบ่งแยกกลุ่มอย่างปกติเขามันจะมีกฎใช่ไหมพ่อมดแม่มด ไม่แสดงความสามารถไม่ทำร้ายซึ่งกันและกันแต่ในแฮร์รี่พอตเตอร์พ่อแม่มดก็ฆ่ากันเอง ใน X-Men เขาก็จะแบ่งฝ่ายมนุษย์กลายพันธุ์กับมนุษย์ธรรมดาแต่มนุษย์กลายพันธุ์ก็ฆ่ากันเอง ใน เรื่องอะไรอีก อัตลักษณ์ของ My Hero Academia คนมีอัตลักษณ์โลกนี้ก็จะมีคนมีอัตลักษณ์กับคนไม่มีอัตลักษณ์ แต่คนมีอัตลักษณ์เขาก็ฆ่ากันเอง ก็เหมือนกันคนทั่วไปเขาก็ฆ่ากันเอง มันเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่กฎเกณฑ์มันมีไว้ เพื่อทำให้สังคมสงบเรียบร้อย แต่ในเรื่องนี้มันยากกว่า 3 เรื่องนั้น ก็คือ 3 เรื่องนั้นเนี่ย มันยังเป็นการ แสดงออกถึงคน2กลุ่มที่สามารถอยู่ร่วมกันได้ แต่การเป็นมนุษย์กินคนกับมนุษย์ปกติเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะอยู่ร่วมกันได้นะครับ หนังเรื่องนี้สร้างโดยค่าย MGM ซึ่งรู้สึกว่าจะเป็นค่ายเดียวกับ Hannibal Silence of the Lamb ที่ Anthony Hopkins เล่นนะครับ เรื่องนั้นก็เป็นมนุษย์กินคน แต่ว่าเขาไม่ได้เน้นเรื่องความกินคน เน้นเรื่องไซโค เน้นเรื่องจิตวิทยามากกว่า แต่เรื่องนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้กำกับนี้มีเชื้อสายไทยหรือเปล่า ดูชื่อนามสกุลของเขาซะก่อนนะครับ นี่ เขาผู้กำกับคือลูก้า กูอะแดกนีโน่ เขาบอกแล้วว่า ผู้กำกับแดกคนชื่อนีโน่ไปแล้วนะครับ กูอะแดกนีโน่ พี่โอล้อเล่น คลิปนี้มันจะมีมุกล้อชื่อนามสกุลเยอะหน่อยนะครับ พี่โอต้องขออภัยสำหรับท่านที่ไม่ชอบมุกแบบนี้ พี่โอชอบพระเอกคนนี้ทิโมธีชาลาเม่ซึ่งเป็นพระเอกคนเดียวกับดูน พี่โอชอบเขามากชอบตั้งแต่แสดงเรื่อง อะไรนะ <laughs> Call Me by Your Name กับ Armie Hammer ครับที่โดนแบนไปเนื่องจากเรื่องผู้หญิงนะครับ ก็เลยไม่มีภาค 2 ปรากฏว่าผู้กำกับคนนี้ กูอะแดกนีโน่เนี่ยก็เป็นคนกำกับเรื่องนั้น สาเหตุพี่โอไม่ใช่สาเหตุที่พี่โอไม่บอกใครว่าพี่โอชอบเรื่องนั้น เพราะว่ามันเป็นหนังเกย์นะครับ หนังแสดงความสัมพันธ์ถึงผู้ชาย เดี๋ยวถ้าเราบอกว่าหนังในดวงใจของเรา คือเรื่องนี้ ดาราในดวงใจของเราคือคนนี้มาจากเรื่องนั้น คนเขาก็จะมองเราเห็นไหมอันนี้ก็คือกลุ่ม LGBT ก็เป็นคนกลุ่มน้อยของสังคมที่ต้องหลบๆซ่อนๆเช่นเดียวกัน แต่พี่โอไม่ได้พูดถึงตัวเองนะพี่โอไปเอายกตัวอย่างว่าถ้าพี่โอชอบเรื่องนี้พี่โอก็ไม่กล้าพูด แต่ตอนนี้พูดได้แล้วเต็มปากเพราะว่าทิโมธีชาลาเม่มาแสดงหนังใหญ่หลายเรื่องถึงขั้นแสดงเรื่องดูนที่เข้าชิงออสการ์มากมายทั้งเรื่องนะครับ แล้วก็ เรื่องนี้ก็เป็นของผลงานของผู้กำกับ Call Me by Your Name เช่นเดียวกัน เขาเป็นงานคืนสู่เหย้าทีมงานบรรดาทีมงานของเขาจากเรื่องก่อนๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพระเอกนางเอกหรือดารานักแสดงทีมงานอื่นๆ ก็กลับมาร่วมงานกันในเรื่องนี้ เรื่องนี้ ทำรายได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ลงทุนไปเป็นหลัก10ล้าน แต่ทำรายได้เพียงหลักหน่วยล้านเท่านั้น และ ก็อาจจะเป็นเพราะความหมองหม่นของหนัง ความยาวของหนังประมาณ2ชั่วโมง11นาที หนังออกมาเป็นแนวดราม่าโรแมนติก ระทึกขวัญ สยองขวัญ ลึกลับ ซับซ้อน ครับ ก็แต่ละเว็บที่ วิจารณ์หนังที่เป็นที่ยอมรับของประชาชนเนี่ยบางทีจัดหมวดหนังเรื่องนี้ไม่ตรงกันนะครับ บางเว็บอย่างเว็บมะเขือให้เรื่องนี้เป็นดราม่าเว็บ เว็บIMDb ให้เรื่องนี้เป็นโรแมนต์อะไรประมาณนี้ก็อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยแต่ว่ามันก็อยู่ที่ความรู้สึกของคนที่เข้าไปดูแล้วจะรู้สึกอย่างไรกับหนังพี่โอดูหนังเรื่องนี้พี่โอรู้สึกว่ามันโรแมนติกมากที่มนุษย์สองคนจะรักกัน มนุษย์กินคนสองคนจะรักกัน อย่างเราเจอเพื่อนใช่ไหมเรามีเพื่อนคนนี้เราชอบมากแล้วเรารู้สึกว่ากลิ่นตัวของเขาหอมมากเราบางทีเราอยากดมแล้วก็รู้สึกว่าดมใกล้ๆแล้วเนี่ย มันก็อยากจะงับอยากจะกินอยากจะกัด แต่ว่าคนเราได้รับการฝึกมาดีนะครับก็หักห้ามความรู้สึกได้อันนี้อาจจะเป็นผลของมนุษย์โบราณหรือว่าอาจจะมียีนมี DNA ที่ไม่สามารถหักห้ามความรู้สึกได้อยู่พี่โอ๋เชื่อว่ามนุษย์กินคนเนี่ยเป็นเรื่องจริงแต่ปัจจุบันนี้อาจจะอยู่กันอย่างไม่เปิดเผยหรืออาจจะ คนที่มีเชื้อมนุษย์กินคนอาจจะได้รับการอบรมสั่งสอนจากศีลธรรมจากสังคมจากหน้าที่พลเมือง ทำให้เขาละเลิกการกินคนไปได้ก็หันไปกินพวกอาหารดิบแทนไปกิน ปลาดิบวัวดิบอะไรดิบๆแทนมันก็พอแทนกันได้นะครับแต่เมื่อไรก็ตามที่คนพวกนี้ได้กินคนขึ้นมาพี่โอคิดว่าน่าจะติดใจครับก็ บางทีพี่โอเห็นมีคนรู้จักนะเดินผ่านผู้ชายหรือผู้หญิงหน้าตาดีแล้วแทนที่เขาจะบอกว่าโอ้หล่อจังโอ้สวยจังเขาพูดว่า น่ากินจัง <laughs> พี่โออยากถามไปบอกว่าอุ้ยน่ากลัวจังนั่นแหละ คล้ายๆกันแต่ตัวเราเองเราก็เคยรู้สึกไหมว่าเราเห็นคนที่เราชอบบางคนเราอยากจะทักว่าเขาหล่อเขาสวยเขาหน้าตาดีเราอาจจะทักว่า ดูแขนขาวๆ ดูอะไรอะไรขาวๆเนี่ยทำไมมันน่ากินอย่างนี้ ความรู้สึกแทนที่เราจะชอบด้วยสายตากลับกลายเป็นว่าเราน้ำลายไหล น้ำลายไหลนี่คืออาการหิวอาการอยากกินนะครับซึ่งพี่โอก็ถือว่าไอ้การอยากกินคนเนี่ยมันเป็นส่วนลึกในใจมนุษย์ มันแปลว่าสมัยก่อนเนี่ยมันมีมนุษย์กินคนจริงแต่ในหนังเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่ามนุษย์กินคนยังตกอยู่จนถึงปัจจุบัน แล้วไอ้การรักกันของเขานี่ เป็นพี่โอนะพี่โอจะไม่จูบนะ <laughs> เพราะว่า จูบกันแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งมันบอกว่ามันมีอารมณ์ขึ้นมากัดลิ้นขึ้นมานี่หมดกันเลยนะลิ้นที่จะเอาไว้กินอะไรอะไรต่อ <sighs> นะ พูดคุยเรื่องนี้มีความสุขมากครับ คะแนนเรื่องนี้ใน IMDb กับมะเขือให้สูงนะครับมะเขือให้ไป 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ จากนักวิจารณ์ 70% กว่าจากประชาชน 60 กว่ามั้งแต่ว่าใน IMDb ให้สูงกว่า 7 กว่า 70 ทั้งสองฝากส่วนตัวพี่โอชอบให้เรื่องนี้ไป 8 เต็ม 10 หนังเดินเรื่องได้แบบ อินกินใจมากนะครับ และฉากโหดร้ายน่ากลัวเนี่ย พี่โอกลับรู้สึกว่า ก็มันต้องเป็นอย่างนั้นน่ะมันเป็นวิถีชีวิตของเขา พี่โอกลับรู้สึกแตกต่างจากหนังโหดร้ายน่ากลัวอื่นๆที่พี่โอดูแล้วไม่ชอบ เพราะเรื่องนี้พี่โอไม่ได้ดูเป็นหนังสยองขวัญดูเป็นแค่ คนปกติกับอาหารของเขาเท่านั้น เราสามารถปรับโหมดตัวเราเองได้นะครับตอนที่พี่โอดูเรื่องนี้โหมดของพี่โอก็คงจะเป็นมนุษย์กินคนเช่นกันอ่ะแล้วก่อนที่จะจบ โพสต์นี้นะครับพี่โอขอแนะนำดาราน้องใหม่คนนี้คือทิโมธีชาลาเม่นะครับหรือว่าชื่อของเขาเนี่ยสะกด C H A R นี่ ชาลาเม่ มันมีตัว T ข้างท้ายเราอาจจะอ่านว่าชาลาเมตก็ได้หรืออ่านเพี้ยนๆแบบคนไทยก็อ่านจานละเม็ดก็ได้นะครับคนนี้ทิโมธีชาลาเม่จำไว้และส่วนคนนี้ก็ ทิโมธีจานละเม็ดแต่จานนี้หลายเม็ดหน่อยนะครับ <laughs> จบแล้วครับพบกันใหม่ในคลิปอื่นๆถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องหรือมีคำพูดจาไม่ดีส่อเสียดบูลลี่เกลียดชังคลิปนี้มีบูลลี่เยอะนะครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ และ พบกันในคลิปอื่นๆกดติดตามกันทุกช่องทางครับทั้ง YouTube TikTok และเพจใน Facebook ขอบคุณครับสวัสดีครับ คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อนะครับเอาลองเทคเนื้อๆแบบนี้เลย จะได้โพสต์ไวครับสวัสดีครับ